ตัดสินใจแล้วว่าเอาวะ สวดมนต์ก็แล้วกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annieonearth นะคะ และวันนี้นะคะคลิปที่ Annie จะมาทำนั่นก็คือคลิปแต่งไปเล่าไปค่ะ คือหน้านี่ก็คือบำรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นหน้าสดอยู่นะ ขนตาอาจจะแบบเอ้ยปริงปริงนิดนึงนะคะ แต่งไปเล่าไปในหัวข้อ ลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนหญิงล้วนเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็คืออันนี้จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การเรียนเนตรนารีนะคะ ในโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่ง เริ่มที่เครื่องสำอางก่อนละกันนะ ตอนแรกก็จะใช้เป็นครีมกันแดดนะคะของ a t r i s t y นะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นชุดเนตรนารี คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีแค่แบบลูกเสือเนตรนารี มันยังมียุวกาชาดผู้บำเพ็ญมีอีกหลายอย่างมากๆนะคะ แต่ที่แอนนี่เรียนอ่ะก็คือเป็นเนตรนารีนะคะ ก็จะเป็นชุดสีเขียวๆ prop เยอะๆ มีดาว มีแบบปักนู่นปักนี่นะคะ มีผ้าพันคอ มีหมวก เวลาเรียนเนตรนารีอ่ะเขาจะต้องมีเลือกหมู่ เขาให้เลือกหมู่ดอกไม้ หมู่ดอกไม้เนี่ยแอนนี่ก็แบบ เฮ้ย อยากได้ดอกสวยๆ อยากได้ดอกชื่อแบบสวยๆ เพราะมันต้องปักติดกับชุดเราเลย คนอื่นเขาก็ได้กันไปแบบสวยมาก ดอกแก้ว ดอกชวนชม ดอกบานไม่รู้โรย แล้วพอตอนแอนนี่ไปยื่นใบรายชื่ออะ แอนนี่ก็ได้เป็นดอกยี่โถอะทุกคน คือตอนนั้นอะแอนนี่ไม่รู้จักดอกยี่โถเลย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ดอกอะไรทำไมมันชื่อแบบนี้ คือเอาจริงๆก็คือไม่ค่อยชอบชื่อตอนนั้นอะไม่ค่อยชอบชื่อ แต่ว่า ไป search เน็ตดูจริงๆแล้วคือมันสวยนะ รองพื้นนะคะใช้เป็นของ The Body Shop นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้ซีเรียสอะไรก็แค่ชื่อหมู่ดอกไม้เอง แต่เวลาที่ครูเรียกอะครูเขาจะเรียกแบบ ไกลๆอะยี่โถแบบอยู่ไหนแล้วอันนี้ก็แบบ คือเคยมีเพื่อนมาแซวเหมือนกัน และยิ่งเวลาที่แบบว่าเข้ารับการฝึกอะมีอะแล้วก็บอกว่า ยี่โถ ดอกยี่โถพร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วค่ะ แล้วครูก็จะแบบว่าดังขึ้นอีก แล้วก็ยี่โถพร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วค่ะ แล้วคือเข้าใจปะดอกไม้คนอื่นอ่ะ มันก็คือแบบชวนชมพร้อมที่จะได้รับการฝึกแล้วค่ะ อันนี้ดีมากเลยนะ เป็นพัฟฟองน้ำของ Innisfree นะคะ เราสามารถ เอาแบบไปซอกข้างจมูกอะไรเงี้ยได้ ต่อไปเขียนคิ้วนะคะ อันนี้จะใช้เป็นของ Browit by น้องฉัดนะคะ คือมันจะไม่ใช่แบบสีน้ำตาลแดง มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ อย่างนี้เลย แตกไปหน่อยนึงละ จะมาพูดในเรื่องของการฝึกเข้าค่ายกันบ้างฝึกอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยหญิงล้วนฝึกสบายๆหรือเปล่า ไม่ใช่นะทุกคนคือเราไม่ได้ฝึกสบายแบบนั้นเลยลบภาพฝึกสบายไปได้เลยไม่มีจริงนะคะมีกระโดดหอมีอะไรอย่างงี้ด้วยก็คือ extreme อยู่ทุกคนแบบก็คือสูงอะคือห้อยลงมาถ้าเกิดว่าเราตกหรืออะไรก็จะเปียกน้ำเลอะโคลนเดินทางไกลมีหมดกิจกรรมอะมันมีหลากหลายมากให้ทำตอนเข้าค่ายอะ ที่พีคสุดก็คือโดดหอนั่นแหละสำหรับแอนนี่นะคือบางคนเขากลัวความสูงก็ครูก็จะไม่ได้ให้โดดนะถ้าแบบกลัวมากจริงๆแต่ว่า มัน ครั้งหนึ่งอะทุกคนเข้าใจว่า ในการเป็นเนตรนารีน้อยอะมันก็ต้องโดดอะแล้วคืออันนี้ก็เลือกโดดไปอะไรที่บอกว่าเดินทางไกลใช่ปะคือก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไกลมากขนาดนั้นมีล้มลุกคลุกคลานหรือว่าลอดในถังแกลลอนอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ว่าขอบอกว่ากิจกรรมของโรงเรียนเรานะคะค่อนข้างปลอดภัยมากเพราะว่าคุณครูจะเป็นแบบผู้สาธิตให้ก่อนตลอดอย่างโดดหอครูก็ลองโดดก่อนนะคะปลอดภัยนะคะไม่มีอะไรต่อไปทาตานะคะ Cat Rice นะคะสี Sun Kiss Bronze นะคะ นี่แล้วก็ทาไปเลย อันนี้ก็คือเป็นการแบบว่าเอา bronzer มาทาที่ดวงตานะคะแล้วก็ขอเพิ่มความวิงวิง glitter ด้วย Innisfree สี 14 นิดนึงนะคะเป็น glitter และที่พีคอีกอย่างหนึ่งของการเข้าค่ายเลยก็คือการทำอาหารนะคะทำอาหารในหมู่ของตนเองนะคะ เมนูวันนั้นที่เราได้รับกันนั่นก็คือไก่อบฟางนะคะโหทุกคนยังกับแบบ ลมควันอะคือไก่อบฟางอะวิธีขั้นตอนการทำของมันอะก็คือการที่เราเอาไก่ไปใส่ในปี๊บหมักไก่เอาไก่ไปใส่ในปี๊บแล้วก็เอาฟางมาสุ่มๆแล้วก็จุดไฟทุกคนไฟทุกอย่างไม่ได้สบายนะจ๊ะก่อเองตอนแรกคือนี่ก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยจะก่อยังไงว่าต้องแบบถึงขั้นกระเทาะหินหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใช่นะไก่อบฟางมันเป็นเมนูที่นี่เสียวแบบ <laughs> ไฟไหม้มากจริงเพราะว่ามันค่อนข้างแบบ ควันขโมงแล้วก็ไฟลุกๆอะทุกคนบางหมู่มีแบบว่า ไก่ไหม้ด้วยค่ะ อันนี้เป็นแป้งนะคะของ Holika Holika นะคะ Naked Face นะคะดีอันนี้ดีแบบดูดีมันมีใสๆแยกชั้นให้นะคะแล้วก็ตัวพัฟนุ่มมากเหมาะกับวันแบบใสๆสบายๆแต่ก็ปกปิดอยู่นะนี่ ทาลิปมันก่อนนะคะอันนี้ทาแก้มนะคะจะใช้เป็นของ Mood นะคะ MUDE นะคะ เห็นไหมสีน่ารักมากเลยอะในกล้องเห็นไม่ชัดเลยอะ เราจะมาเล่าเรื่อง ศึกการเรียนเนตรนารีของเราตอนเข้าแคมป์ต่อนะคะหลังจากกินอาหารเย็นเสร็จนะคะเราก็จะต้องมาแบบ นั่นก็คือการแสดงรอบกองไฟนั่นเองนะคะ ปีนั้นเนี่ยพวกแอนนี่แสดงกันเรื่อง ฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะคะ คือเป็นช่วงที่ซีรีส์ฮอร์โมนนะคะเพิ่งปล่อยออกมานะคะ แล้วแอนนี่ทุกคนได้รับบทเป็นไผ่นะคะไผ่ฮอร์โมนนะคะ ที่พี่ต่อเล่นนะคะ ก็คือได้รับบทนั้นเพราะว่าคือด้วยความที่เราเป็นหญิงล้วนใช่ป่ะทุกคนก็จะต้องแสดงหมดเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นนี่ผมสั้น คือบทก็คือออกไปต่อยกับคนอื่นเลยออกไปตีกับคนอื่นอะไรเงี้ยส่วนชุดนะคะ ก็เป็นชุดของรุ่นพี่เป็นของพี่ชายเพื่อนนะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนตอนนั้นแบบไม่ได้เป็นทอมนะไม่ได้เป็นทอมคือแค่ตัดผมสั้นเพราะว่าขี้เกียจถักเปียมาโรงเรียน แล้วแบบบุคลิกมันแบบโคลงๆพอดีแค่นั้นหลังจากนั้นแสดงเสร็จเข้านอนจ้าเข้านอนเนี่ยคือพีคของพีคที่สุดคือเป็นอะไรที่นี่แบบ ต้องสวดมนต์อะ โอเคทุกคนเรื่องที่นอนเนี่ยมหาโหดมากนะคะ เราเนี่ยได้เข้าไปนอนนะคะ ที่นอนก็คือจะเป็นปูนขึ้นมา2แท่นตรงกลางเป็นทางเดินนะคะ แล้วก็มีหมอนแล้วก็เสื่อให้อ่ะเราก็นอนกันอย่างนั้น feel แบบเช้าค่ายอะทุกคนเราก็โอเคจะนอน เฮ้ย ก็รู้สึกว่าอะไรมันอยู่ข้างๆหันไปดูแมงมุมตัวเท่านี้ทุกคนคือมันใหญ่มากแมงมุมตัวแบบเท่าฝ่ามือตรงนี้เลยแล้วก็แบบ อยู่ข้างๆอย่างเงี้ยนี่คือหมอนนอนของเราใช่ปะแล้วนี่ก็คือแบบ แมงมุมอะ แล้วตอนนั้นอะเพื่อนๆหลายๆคนก็คือหลับกันไปบ้างแล้วมันก็คือเหนื่อยอะทุกคนทำกิจกรรมมาแล้วเราก็ คือแอนนี่นอนคนสุดท้ายไม่อยากจะเดินออกไปข้างหน้าประตูแล้วก็ไปบอกครูตอนคืนว่าหนูเจอแมงมุมค่ะแล้วถ้าเกิดลุกไปตอนนี้แล้วมันจะไปหายไปไหนหรือเปล่าถ้ากลับมาไม่เจอก็เลยตัดสินใจ เอาปูนขาวที่มี1 กิโลที่พกไปอะค่ะทุกคนโรยข้างๆตรงนี้ให้หมดเลยโรยข้างๆไม่ได้โรยใส่หัวตัวเองนะโรยแบบข้างๆหมอนอะ ยาวลงไปเลยแล้วก็มีมะนาวที่พกไปเพราะว่าคือต้องพกปูนขาวกับมะนาวเผื่อแบบกันหนูกันงูกันแบบสัตว์ร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาให้พกไปนะคะอันนี้ก็เทไปเลยทั้งกิโลนึงนั่นแหละแล้วก็วางมะนาวเรียงๆแล้วหลังจากนั้นก็คือมันกลัวมากมันก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วแบบ คือมันก็ต้องข่มตาหลับอะเข้าใจว่ามันก็ไม่อยากไปรบกวนคนอื่นด้วยแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าเอาวะ สวดมนต์ก็แล้วกันสวดมนต์แล้วก็ไม่ลืมตาอีกเลยนะทุกคนหลับตาสวดมนต์แล้วก็ไม่ลืมตาอีกเลยคือถ้าจะรอดก็คือรอดถ้าเกิดว่าโดนมันกัดแล้วเป็นตุ่มหรือว่าเป็นอะไรก็คือ มันก็ต้องเสี่ยงแล้วอะตอนนั้นอะก็เลย นอนไปพอเช้าตื่นมานะคะมันก็หายไปไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับแอนนี่นะคะแอนนี่ก็ยังรอดชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะคะแต่จริงๆเหตุการณ์สัตว์ร้ายแบบเจอแมงมุมยักษ์เราไปบอกครูได้นะแต่ว่าตอนนั้นมันดึกมากๆแล้วแอนนี่ก็เลยแบบ แก้ปัญหาด้วยตัวเองดีกว่าแต่ความจริงแล้วนะคะสิ่งที่ถูกต้องเราควรจะบอกเพื่อนหรือว่าบอกคุณครูค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีประสบการณ์นะคะในการไปค่ายเนตรนารีหรือว่าค่ายยุวกาชาดเป็นยังไงเนี่ยมาเล่าประสบการณ์ให้นี่ฟังใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะสำหรับลุควันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นี่ด้วยนะคะอย่าลืมติดตามแอนนี่ทาง IG ตรงนี้นะคะแล้วก็มีเพจ Facebook ตรงนี้แล้วด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนละค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย